นี่ พริกเลยคำใหญ่ๆคำนี่ สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับอยู่กับผมเชฟต๊ะ Channel คือเก่าพี่น้องมาพี่น้องมื้อนี้ได้เป็นเมนูแก้ส่วงครับตำบักหุ่งเผ็ดๆครับพี่น้องแกล้มกับมีผักสดครับผมผักกรอบหลายอย่างครับผมพี่น้องครับข้าวปุ้นครับพี่น้องนะครับมีหมูยอมั้งครับพี่น้องมาแซ่บๆนำกันกับบรรยากาศยามเที่ยงๆนะครับยามร้อนๆนะครับผมบรรยากาศยามแซ่บๆเลยตอนนี้นะครับผมผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เชฟต๊ะด้วยครับผมพี่น้องมาพี่น้องมื้อนี้บ่ต้องเว้าหลายย้ายห้างดอกพี่น้องใส่มันหลด เริ่มแรกแล้วครับผมโอ้โห ขออย่าใส่มือ รสจัดจัด สลัด โอ้ย อยากกินเผ็ดๆเด้อพี่น้องนี่ พริกเลยคำใหญ่ๆคำนี่ ตำใส่เครื่องหลายๆ ขนมเส้น ขนมเส้น จัดจาน อยากกินเผ็ดๆก็ตำกินเผ็ดๆอยากบ่เผ็ดก็บ่ต้องตำเผ็ด แล้วแต่คนมักพี่น้อง ผมอยากเผ็ดๆมาเนี่ยเปบักพริก สุดยอด ใส่เครื่องหลายๆบักกะเทียหลายๆไว้ปลาแดกนัวๆ นี่พี่น้องคุยเอาพี่น้องคุยเอา แซ่บแซ่บ อืม แซ่บไปเลย ตัวขนมจีน นี่ อื้อหือ นี่ แซ่บ แซ่บมาก อื้อหือ อืมบถนัด อื้อหือ อ่า เผ็ด อื้อหือ แซ่บ แซ่บแซ่บ อื้อหือ เผ็ด